คุณผู้ชมคะข้อมูลส่วนบุคคลในยุคนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะคะและอย่างที่คิดยกกำลังสองได้อธิบายไปสัปดาห์ที่แล้วว่าเป็นเสมือนวัตถุดิบอันล้ำค่า แต่ทุกวันนี้ข้อมูลส่วนบุคคลก็อาจจะรั่วไหลกันได้ในเชิงกฎหมายควรที่จะมีกฎหมายออกมาอย่างไรเพื่อคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลคิดยกกำลังสองวันนี้คุยกันต่อนะคะกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะอาจารย์คะกฎหมายเกี่ยวข้องกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลขณะนี้คืบหน้าไปอย่างไรบ้างคะ
ประเทศไทยออกกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมาแล้วนะครับ แต่ว่าเลื่อนออกไปครับ เรียกได้ว่าเลื่อนแล้วเลื่อนอีกครับ กฎหมายออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ เมื่อออกมาแล้วยังไม่ใช้ทันที ให้เวลาเตรียมตัวหนึ่งปีด้วยนะครับ แล้วบอกว่าต้องรีบตั้งคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับ ภายใน สาม เดือน ตั้งแต่กฎหมายออกมา แต่ประเด็นปัญหาก็คือบัดนี้ผ่านมา สอง ปีเรียบร้อยแล้วนะครับ กฎหมายก็บังคับใช้ไม่ได้ มีการเลื่อนมาแล้วนะครับ เลื่อนครั้งแรกนะครับ บอกว่า พฤษภาคมปีนี้ใช้กัน แต่พอถึงปีนี้ก็บอกว่าขอเลื่อนอีกปีหนึ่งนะครับ ไปถึงมิถุนายนปีหน้าครับ เพราะฉะนั้นกฎหมายออกมาก็จริงครับ แต่ยังไม่มีกรรมการ และการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในประเทศไทยยังไม่ถูกคุ้มครองครับ เหตุผลที่เลื่อนนะครับ รัฐบาลก็บอกว่าเพราะเกิดโควิดระบาดนะครับ ประชาชนและภาครัฐไม่พร้อมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูกันครับว่าตกลงใครไม่พร้อมกันแน่ครับ
แล้วถ้าพูดถึงข้อมูลส่วนบุคคลคนก็อาจจะมองว่าก็เป็นเรื่องปกติที่รัฐบาลจะต้องถามแล้วก็ให้ข้อมูลแต่ว่าอันไหนถึงถือว่าเป็นข้อมูลที่เปราะบางแล้วต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคะ
กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ที่ออกมาแล้วนะครับ บอกว่าข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ก็คือข้อมูลอะไรก็ตามนะครับ ที่เป็นของเรานะครับ แล้วทำให้สืบกลับมาหาตัวเราได้ เช่นรู้ชื่อเรานะครับ เช่นเห็นรูปภาพเรารู้ที่อยู่เรา หรือรู้อีเมลนะครับ ก็จะรู้ว่าเป็นข้อมูลของเรา รายได้ของเรา หมายเลขโทรศัพท์ของเรา นี่คือข้อมูลที่เรียกว่าข้อมูลส่วนบุคคลครับ การจะเก็บข้อมูลส่วนบุคคลเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลจะเก็บจากเราหรือธุรกิจจะเก็บจากเรานะครับ ก็จะต้องขอความยินยอมเราก่อนครับ และจะต้องให้สิทธิ์ของเรานะครับ ในการเข้าไปดูข้อมูลเราเองว่ามันถูกต้องหรือไม่ ถ้าผิดก็แก้ไขได้ แล้วถ้าเราอยากจะให้ลบทิ้งก็ต้องลบทิ้งได้ครับ นี่คือสิทธิ์ตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีข้อมูลที่เรียกว่าข้อมูลที่อ่อนไหวด้วยนะครับ เช่น ข้อมูลด้านชีวภาพนะครับ ลายนิ้วมือเรานะครับ ชาติพันธุ์ของเรา ความเชื่อศาสนา ความเชื่อการเมืองนะครับรสนิยมทางเพศนะครับ ประวัติอาชญากรต่างๆ ตลอดจนข้อมูลสุขภาพครับ ข้อมูลเหล่านี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญอย่างยิ่ง ถ้ารั่วออกไปนะครับ เราถูกเลือกปฏิบัติได้ การจะขอข้อมูลเหล่านี้จากเรา ต้องขอความยินยอมอย่างชัดแจ้งนะครับชัดเจนกว่าข้อมูลทั่วไปและต้องรักษาให้ดีกว่าทั่วไปด้วยครับ
ถ้ากฎหมายออกมาบังคับใช้จริงๆจะส่งผลอย่างไรกับการคุ้มครองข้อมูลเราคะอาจารย์
แปลว่าทุกหน่วยงานนะครับทั้งหน่วยงานรัฐและหน่วยงานเอกชนนะครับต้องคุ้มครองข้อมูลของเรานะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเราไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าห้างสรรพสินค้าก็จะเก็บข้อมูลจากเราใช่ไหมครับเพื่อจะออกบัตรสมาชิกบัตรลดราคาให้เรานะครับเขาก็จะขอข้อมูลจากเรามากมายครับถ้ากฎหมายออกมานะครับห้างสรรพสินค้าจะขอข้อมูลจากเราก็ต้องขออนุญาตเราก่อนนะครับว่าเรายินยอมให้ข้อมูลนั้นจริงๆนะครับและเขาจะต้องให้สิทธิ์ของเราในการเข้าไปดูข้อมูลตัวเราเองได้ถ้าข้อมูลเราผิดนะครับต้องแก้ไขได้ขอให้ลบทิ้งก็ต้องลบได้ครับแล้วถ้าเกิดบริษัทนะครับไม่สามารถรักษาข้อมูลของเราได้ปลอดภัยมีคนมาขโมยข้อมูลเราไปข้อมูลมันรั่วไหลออกไปก็ต้องแจ้งให้เราทราบครับนี่คือภาระหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดไว้ครับอันนี้รวมถึงคนที่รับข้อมูลจากหน่วยงานธุรกิจจากหน่วยงานของรัฐไปประมวลผลต่อก็ต้องรักษาคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของเราด้วยครับ
แล้วกฎหมายนี้คุ้มครองข้อมูลขนาดไหนหน่วยงานไหนจะต้องเข้ามาจัดการเพื่อคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลบ้างคะ
เริ่มตั้งแต่หน่วยงานที่ไม่มีลูกค้าส่วนบุคคลนะครับยกตัวอย่างเช่นไทย พี บี เอส นะครับอาจจะมองว่าเราไม่ใช่หน่วยงานนะครับที่เป็นโทรทัศน์บอกรับสมาชิกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้มีสมาชิกรายบุคคลไม่ได้เหมือนธนาคารไม่ได้เหมือนร้านอาหารห้างสรรพสินค้าครับแต่จริงๆไทย พี บี เอส ก็มีข้อมูลส่วนบุคคลไม่น้อยเหมือนกับหลายๆองค์กรครับเช่นมีพนักงานครับไทย พี บี เอส ก็ต้องเก็บข้อมูลพนักงานเพราะฉะนั้นก็ต้องคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานคุ้มครองข้อมูลของผู้ผลิตรายการหรือว่าซัพพลายเออร์นะครับเว็บไซต์นะครับเวลาจะติดตามว่าใครมาดูเว็บไซต์ก็ต้องคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพวกนี้ด้วยองค์กรที่มีลูกค้าส่วนบุคคลครับต้องคุ้มครองข้อมูลของลูกค้าให้ดีครับอย่าให้รั่วไหลไปเด็ดขาดตรงนี้สำคัญมากๆครับ และหน่วยงานที่นอกจากเก็บข้อมูลส่วนบุคคลในประเทศแล้วยังส่งข้อมูลไปต่างประเทศก็จะต้องดูแลเป็นพิเศษอีกว่าเมื่อส่งข้อมูลไปต่างประเทศแล้วผู้รับข้อมูลนั้นนะครับจะต้องมีมาตรฐานในการดูแลไม่ด้อยกว่ามาตรฐานตามกฎหมายไทยครับคนที่ไม่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลจะมีโทษทางปกครองทางแพ่งและทางอาญาครับ
ถ้ายังเลื่อนต่อไปจะเกิดปัญหาอะไรตามมาอีกคะ
สารพัดแอปนะครับที่เราไปใช้เว็บไซต์ต่างๆนะครับโซเชียลมีเดียเขาก็จะดูดข้อมูลเราไปแล้วอาจจะไม่รักษาข้อมูลเราดีสิทธิ์ตรงนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นจริงครับตัวรัฐบาลไทยเองนะครับก็เก็บข้อมูลประชาชนไว้เยอะแยะไปหมดแล้วก็มีข่าวเป็นระยะระยะครับว่ามีข้อมูลตรงนั้นรั่วออกไปนะครับถ้ากฎหมายนะครับยังไม่บังคับใช้ที่แท้จริงเราก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์ของเราในการคุ้มครองข้อมูลตัวเองนะครับไม่ให้คนไปใช้ในทางที่ผิดได้ครับ รัฐบาลยังเลื่อนใช้กฎหมายไปเรื่อยๆนะครับธุรกิจที่คอยจะคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลตามกฎหมายเขาก็จะเลื่อนออกไปเพราะเขาตัดสินใจไม่ได้ครับว่าเขาจะลงทุนยังไงในเมื่อเขาไม่รู้ว่ากฎหมายลูกที่จะต้องออกตามมานะครับมีหน้าตายังไงและอีกไม่นานครับประเทศไทยก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศกลับมาถ้านักท่องเที่ยวกลับมานะครับโรงแรมร้านอาหารที่ไปเก็บข้อมูลเขาไม่รักษาข้อมูลให้เขาก็อาจจะถูกประเทศต้นทางนะครับเช่นยุโรปนะครับดำเนินคดีได้ว่าเราไปผิดกฎหมายไปละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลของเขาได้ครับตัวกฎหมายคือพระราชบัญญัติออกมาแล้วนะครับแต่อย่างที่บอกครับสองปีแล้วยังไม่ได้กรรมการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายออกมายังไม่มีกรรมการ ไม่มีกรรมการก็ไม่มีกฎหมายลูกครับเพราะกรรมการเป็นคนออกกฎหมายลูกถ้าไม่มีกฎหมายลูกธุรกิจก็เตรียมตัวไม่ได้หน่วยงานก็เตรียมตัวไม่ได้นะครับเมื่อกฎหมายลูกไม่ออกมาก็เลยแปลว่าประชาชนไม่มีสิทธิ์ในการคุ้มครองข้อมูลของตัวเองครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเร่งทำเร็วที่สุดนะครับก็คือต้องเร่งตั้งคณะกรรมการข้อมูลส่วนบุคคลครับรัฐบาลจะไปโทษใครที่ไหนว่าไม่พร้อมจะไปโทษโควิดอะไรก็ไม่ได้แล้วล่ะครับผ่านมาสองปีเป็นหน้าที่ของภาครัฐครับที่ต้องตั้งกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับ ในฝั่งธุรกิจเองก็ไม่ต้องไปรอช้านะครับอะไรที่ทำไปได้โดยไม่ต้องรอคณะกรรมการข้อมูลส่วนบุคคลก็ควรเร่งทำไว้ก่อนเลยครับ
เอาละค่ะเป็นเรื่องที่ต้องเร่งเตรียมพร้อมกันนะคะไม่ใช่เฉพาะการดำเนินการในไทยแต่ว่าเกี่ยวข้องกับการเตรียมพร้อมของไทยในการเข้าสู่เศรษฐกิจระดับโลกด้วยวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ